สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะฮะ ก็คลิปนี้จะเป็นในส่วนของหลังเกมนะครับมีอะไรมาพูดถึงกันนะครับ เอ่อบทสัมภาษณ์ของโอเล่นะครับโอเล่ก็บอกว่ามีการตำหนิลูกทีมนะครับในเกมดังกล่าวที่มีการ ลงไป รับลึกมากจนเกินไปจนไม่กล้าที่จะเล่นเกมบุกเข้าใส่คู่แข่งนะครับทำให้จบเกมกันไปก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการโดนยิงที่เจ็บปวดอีกแล้วนะ ช่วงทดเวลานะครับก็ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในจังหวะของดีโน่แล้วก็จังหวะเสียประตูด้วยเพราะว่าสิ่งที่ผมหยิบยกมาเนี่ยผมไม่ได้แบบเป็นการจี้ปมของดีโน่นะแต่ว่าโอเล่นะครับแล้วก็ ตำนานนักเตะอย่างพอสโคนะครับรวมทั้งอดีตแข้งของแมนยูอย่างโอเวนฮาร์กรีฟก็พูดถึงเรื่องนี้แถมทั้งยังมีแฟนบอล มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับดีโน่ด้วยในจังหวะการเสียประตูนะครับ ซึ่ง เนื้อหาที่สองนะครับก็เป็นเรื่องของมาร์ซิยาลกันก่อนแล้วกันนะครับมาร์ซิยาลเนี่ยนะครับก็คือมีอาการบาดเจ็บนะฮะทำให้โดนเปลี่ยนตัวแล้วก็เราต้อง ส่งอามัดเดียโลลงไปเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังทันทีนะครับ นี่คือการยืนยันนะครับ ก็จะทำให้มาร์ซิยาลเนี่ยจะเจ็บพร้อมๆกับคาวานี่แรดฟอร์ดตามๆกันไปครับซึ่งถือว่า เอ่อเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนนี้แมนยูก็ต้องการแต้มด้วยนะในลีกนะครับแล้วก็บอลถ้วยอีกก็ยังไม่จบอีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอเช็คความฟิตในช่วง หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของทางแรดฟอร์ดนะครับโอเล่บอกว่าก็หวังว่าแรดฟอร์ดเนี่ยจะกลับมาในเกมที่เราจะไปเจอกับเวสต์แฮมนะครับซึ่งเวสต์แฮม ซีซั่นนี้ในช่วงหลังเนี่ยผลงานดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการแนวรุกนะฮะที่เป็นตัวสำคัญกลับมานะครับไม่มีคาวานี่ไม่มีมาร์ซิยาลนะครับอาจจะไม่มีนะแล้วก็แรดฟอร์ดยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แบบนี้นะฮะก็โอ้โห ตอนนี้กองหน้าที่ใช้ได้เนี่ย มันมีเพียงแค่เมสันกรีนวูดนะครับที่เป็นกองหน้า นะครับที่สามารถยืนได้นะครับนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละนะครับยกเว้นจะมีการดัน ดาวรุ่งขึ้นมาซึ่งยังเร็วเกินไปนะพวกโจฮูกิลพวก ชาลีแม็กซ์นิวเนี่ยนะครับยังเร็วเกินไปเพราะฉะนั้น ก็ต้องเข็นกันลงไปก่อนนะครับใครมีอะไรก็ส่งลงเล่นไปก่อนนะครับ นี่คืออาการบาดเจ็บของนักเตะนะครับ เอ่อเรามาดูในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับดีโน่นะครับดีโน่ที่ มีการวิพากษ์วิจารณ์หลังเกมแล้วกัน ว่าจังหวะนี้ ควรที่จะเซฟได้ แต่ว่าเขาเซฟไม่ได้ โอเล่มองว่าอย่างไรครับ โอเล่บอกว่าเป็นจังหวะที่ดีเนสันควรที่จะเซฟประตูนี้ได้นะครับ ซึ่งจังหวะแบบนี้ โอเล่บอกว่าดีโน่เนี่ยเซฟมาหลายครั้งแล้วนะครับ หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่า จังหวะนี้มันถือว่าก็บอกไกลๆแหละว่าเป็นความผิดพลาดจริงๆนะครับ นะมันเป็นลูกโหม่งในระยะประมาณหกหลานะครับ แต่ว่าเรื่องของจังหวะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องยอมรับแหละว่าในส่วนของแนวรับของเราเนี่ยมันก็เล่นกันได้ ประกบกันได้ไม่ค่อยดีด้วยในจังหวะนี้ถูกไหมครับ แต่ในระดับฝีมือของดีโน่เนี่ยมันต้องได้นะครับ นั่นคือมุมมองของทางโอเล่ แล้วก็มีการเซฟหลายครั้งอย่างที่ว่ากันไป แต่ว่าสุดท้ายทำไม่ได้ก็ต้องเสียประตูกันไป นะครับ ก็ต้องชมในส่วนของ แนวรับของทางมิลานด้วยครับ อย่างเคียร์เนี่ย เคียร์ก็วิ่งหาบอลได้ดีนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปโหม่งได้แบบสวยงามแบบถูกจังหวะด้วย โอเล่ก็ให้คำชมนะครับ ในจังหวะนี้ แล้วก็มีการพูดถึงดีโน่นะครับ ว่าควรที่จะเซฟได้ ในรายของเฮนรี่แม็กไกวร์นะครับ แม็กไกวร์เนี่ยก็ออกอาการเซ็งครับที่ทีมเนี่ยโดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมนะครับ ซึ่งแม็กไกวร์บอกว่ามันน่าผิดหวังมากจริงๆนะครับ ที่มาเสียประตูในช่วงท้ายเกม เรามีโอกาสที่ดี อย่างชัดเจนในเกมดังกล่าวนะครับ แต่ว่าทำได้เพียงแค่เสมอนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องยากที่จะยอมรับนะ แต่เราเนี่ยก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป แล้วก็พยายามที่จะ ทำผลการแข่งขันให้ออกมาดีที่สุดในนัดที่สองนะครับ นี่คือสิ่งที่แม็กไวร์พูดถึงนะครับ แต่จังหวะที่ ควรที่ยิงเข้าแม็กไวร์เนี่ยน่าเสียดายสุดๆแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ ตระกูลกิลเซอร์เจ้าของทีมกันหน่อยนะครับ เล็กน้อยขอขั้นหน่อยนะครับ มีรายงานออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับเอ่อ เดอะไทม์นะครับ ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้อัฟรามกิลเซอร์หนึ่งในสมาชิกของตระกูลเจ้าของสโมสรแมนยูเนี่ยประกาศขายหุ้นสโมสรจำนวน ห้า ล้านหุ้นนะครับ หรือประมาณราคาอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นครับ เอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยมีการเปิดเผยนะครับว่าจำนวนเงินเนี้ย จะไม่เข้าสโมสรแม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่จะเข้ากระเป๋าตระกูลกิลเซอร์โดยตรง ซึ่งการขายหุ้นครั้งนี้ของตระกูลกิลเซอร์หรือว่าอัฟรามกิลเซอร์เนี่ยมันมาจากเหตุผลที่ในเรื่องของโควิด สิบเก้า เล่นงานนะครับ ก็เลยทำให้ทาง อัฟรามกิลเซอร์เนี่ยหรือว่าตระกูลกิลเซอร์เนี่ยไป กู้เงินมาจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ เพื่อมาช่วยในเรื่องของสโมสรนะครับ เพราะว่าแมนยูเราทราบกันดีว่าไม่ได้มีการ หัก ค่าเหนื่อยเลยหักค่าใช้จ่ายอะไรเลยสำหรับพนักงานทุกคนในช่วงของโควิด สิบเก้า จ่ายเต็มทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปกู้เงินมา หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยก็เงินมันจะไม่เหลือแล้วนะครับ เงินมันอาจจะไม่ค่อยคล่องอ่ะนะครับทำให้ตระกูลเกลเซอร์ก็ไปหาแหล่งเงินบางส่วนเข้ามา ชดเชยกันไปนะครับ นี่คือรายงานกันออกมานะครับ กลับมากันต่อในระหว่างเกมนะครับเอ่อพอสโคนะครับตำนานนักเตะของทางแมนยูก็ได้ออกมาแสดงความมั่นใจครับว่าเดียโก้ดัลโลเนี่ยแข้งที่ไปยืมตัวกับเอซีมิลานแล้วก็ได้รับโอกาสลงเล่น ในทีมโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยที่เจอกับแมนยูเนี่ยนะฮะ ก็พอสโคมองว่าเดียโก้ดาโลสามารถมากดดันอารอนวานบิซากาได้เลยนะครับในช่วงซีซั่นหน้าถ้าเกิดเขาไม่ได้ย้ายทีมแบบถาวรนะครับหรือว่ากลับมาจากการยืมตัวแล้วนะครับซึ่งพอสโคกล่าวว่าในเกมค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเดียโก้ดาโลเนี่ยลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับหรือว่าตัวฝั่งซ้ายนะครับทำให้อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดสักเท่าไหร่แต่ว่าการออกบอลด้วยเท้าซ้ายเนี่ยมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับการเล่นเกมรุกก็ถือว่าโอเคเกมรับก็ถือว่าพอตัวนะครับทำให้มันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนกับอารอนวานบิซาก้านะครับ วานบิซาก้าเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมครับแต่ในมุมมองของพอสโคเขาคิดว่าเดียโก้ดาโลมีศักยภาพ มากกว่าในเรื่องของการเติมเกมรุกนะครับนะนั่นคือสิ่งที่พอสโคกล่าวมาหลังเกมนะครับก็คิดว่าเดียโก้ดาโลยังมีอนาคตแล้วก็สามารถมากดดันวันบิซาก้าได้ ทีนี้นะครับเรามาดูจังหวะการเสียประตูนี้นะครับตามภาพนี่แหละนะฮะที่ผมค้างกันเอาไว้นะฮะพอสโคมองว่าอย่างไรครับ พอสโคบอกว่าจังหวะนี้ดีโน่ควรที่จะเซฟได้นะครับควรที่จะเซฟได้นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับคือภาพรวมเนี่ยเขาให้คำอธิบายมายาวหน่อยแต่ว่าบทสรุปก็คือควรที่จะเซฟได้แถมทั้งโอเว่นฮาร์กรีฟนะครับซึ่งเป็นอดีตมิดฟิลด์ของทางแมนยูก็มองว่า ดีโน่เนี่ยเป็นเด็กที่มีความมั่นใจสูงนะแล้วก็ช็อตเนี้ยเขาควรที่จะเซฟได้ด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะมองไม่เห็นลูกบอลหรือใครยืนขวางแต่สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องเซฟให้ได้ในจังหวะนี้ครับมันเป็นจังหวะที่ควรที่จะเซฟได้ นะครับมีการให้สัมภาษณ์คล้ายๆกับโอเล่นั่นแหละนะฮะว่าจังหวะเนี้ยมันเป็นจังหวะที่พื้นๆอะไรทำนองนั้นหรือมันเป็นจังหวะที่ดีโน่เนี่ยเซฟมาเยอะแล้วแต่ทำไมรอบเนี้ยเสียท่า นี่คือ หนึ่งบทเรียนสำคัญครับนี่คือสิ่งที่โอเว่นฮาร์กรีฟบอกมาเลยฮะบทเรียนสำคัญของดีโน่ว่าต้องเรียนรู้กันต่อไป นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังเกมกันมานะครับทีนี้เราไปในเรื่องของตลาดซื้อขายเล็กน้อยกันหน่อยนะครับรายงานจาก ดอทลอนดอนเนี่ยนะครับฟุตบอล ดอทลอนดอนเนี่ยสื่อของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า Manchester United แล้วก็ chelsea เนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของจานลุยจิดอนนารุมะนะฮะผู้รักษาประตูของเอซีมิลานอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่ผู้รักษาประตูรายนี้สัญญาก็ใกล้ที่จะหมดกับมิลานแล้วนะครับ แล้วก็มีข่าวก่อนหน้านั้นว่าทาง ดับเบิลยู ที อาร์ เนี่ยอาจจะอำลาทีมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้กลับไปที่ประเทศสเปนเหมือนเดิมนะครับไปทีมใดทีมหนึ่งนี่แหละนะครับก็เลยทำให้แมนยูอาจจะมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามานะครับซึ่งดอนนารุมะเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจ ส่วนฮาวิบานนะครับแนวรุกของทางเลสเตอร์ มีข่าวล่าสุดนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ฮาวิบานเนี่ยได้มีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ของเลสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นข่าวลือกันออกมานะนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าทางนักเตะอาจจะต้องการย้ายออกจากเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งปลายทางเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะเป็น Liverpool แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับ เรื่องราวของจอห์นเมอร์ทับนะฮะผู้อำนวยการคนใหม่ของแมนยูครับก็มีรายงานกันออกมานะว่าจริงๆเนี่ย คือมีการโน้มน้าวนะครับให้เมอร์ทับเนี่ยไปรับตำแหน่ง กับสโมสรอินเตอร์ไมอามี่นะครับ ก่อนที่จะมารับตำแหน่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็น director ของทางแมนยูเนี่ยก็มีการทาบทามมาก่อนแล้วนะครับซึ่งฟิลเนวิลเนี่ยก็ ที่อยู่อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยก็มีการสนทนาแล้วมีการพูดคุยกันแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้าย ทางเมอร์ทับเนี่ยเลือกที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปนะครับหรือว่าบอกปัดทางอินเตอร์ไมอามี่ของเดวิดเบคแฮมนั่นเองนะครับ เรามาปิดท้ายกันดีกว่าครับเรามาดู reaction หลังเกมกันหน่อยนะครับก็เป็นจังหวะที่อามาเดียโลทำประตูได้นะครับแล้วก็เอริกบายี่เนี่ยโอ้โหเข้าไปดีใจแบบให้กับรุ่นน้องแบบสุดเหวี่ยงเลยนะฮะไปกระโดดแบบขี่คออย่างนี้เลยครับโอ้โหแบบดีใจแบบสุดๆนะนะฮะก็เป็น reaction หลังเกมที่เราได้เห็นกัน นะครับสำหรับเอริกบายี่กับอามาเดียโลที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า พี่น้องคู่นี้สนิทกันมากนะครับแล้วก็มาดูจังหวะการ ทำประตูนะครับของอามัดเดียโลแล้วก็ทางบรูโน่ที่เปิดได้แบบสวยสดงดงามมากนะครับก็เป็นจังหวะที่บรูโน่เนี่ยตักเลยฮะยกบอลสวยๆงามๆแต่ว่าอย่างที่ผมพูดกันไปครับว่าอามัดเดียโลเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีนะครับเนี่ยเคลื่อนที่หาช่องว่างนะครับแล้วก็เคลื่อนที่หนีตัวประกบได้ดีนะครับสิ่งสำคัญก็คือเขามีความเร็วมากครับเร็วมากจริงๆนะเด็กคนนี้นะฮะ นี่ครับแล้วก็วิ่งลงไปนะครับแล้วก็ไปหาช่องว่างพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็โหม่งแบบ โหสุดยากเลยครับจังหวะนี้นะฮะเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับคนเปิดดีคนวิ่งทำช่องทำทางก็ดีหาที่ว่างก็ดีนะครับก็ จบก็ดีด้วยนะครับ โอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับหยิบยกมาพูดคุยกันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ